ขนมกล้วย ขนมกล้วย 蕉类甜点สวัสดีค่ะ大家好วันนี้今天เรา我们จะมาเรียน要来上课เรื่อง题目วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง今天我们要来上课题目ขนมกล้วย 蕉类甜点ขนมกล้วย ขนมกล้วย กล้วยแขก กล้วยทอด กล้วยแขก กล้วยทอด 炸芭蕉ข้าวเม่าทอด ข้าวเม่าทอด 炸薄青米包蛋蕉ข้าวเม่าทอด ข้าวเม่าทอด ข้าวเม่าทอด กล้วยบวชชี กล้วยบวชชี芭蕉椰奶ขนมกล้วย ขนมกล้วย芭蕉糕ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัด 糯米包芭蕉กล้วยเชื่อม กล้วยเชื่อม กล้วยเชื่อม 蜜蕉กล้วยฉาบ กล้วยฉาบ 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 炸水蕉片กล้วยไข่ กล้วยไข่ 蛋蕉กล้วยหอม กล้วยหอม 香蕉กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า芭蕉กล้วยหักมุก กล้วยหักมุก芭蕉这两种芭蕉那个กล้วยน้ำว้า是泰国泰国人家里比较常有的。กล้วยหักมุก它比较酸酸涩涩的，不它不像กล้วยน้ำว้า那么好吃。คำศัพท์生词ที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวข้อง相关คำศัพท์ที่เกี่ยวข้อง相关生词ก็ก็这个字它是กกไม้แต่คูก็这个是标点符号ไม้แต่คูไม้แต่คูไม้ไต่คูไม้ไต่คูไม้ไต่คู放在哪个生词就一样那个生词要读短音ไม้ไต่คูไม้ไต่คู然后这个泰语只有一个字一个生词而已哈ก็ไม้ไต่คูก็ก็ไม้ไต่คูก็意思是就是或是也ก็ก็ก็สับ สัก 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 สัก它有而已或是代表一สัก สัก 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 สัก一它是而已，二它是代表一，代表一สักอัน สักอัน一个สักอัน一个สักสองอันสักสองอัน它是两个两个通常สักอันสักสองอัน它也有而已的意思哈，一个而已，两个而已สักอัน สักอัน一个而已สักสองอัน两个而已สักอันสักอัน สักสองอันสักสองอัน มัด มัด มัด它是绑มัด它是绑这个绑绑可是在这边呢，它也可以代表量词一绑一绑或是一滚一绑或是一滚，就是มัด哈มัด是动作，这个叫做มัดมัดข้าวต้มมัด然后可以一滚就是一组或是一滚就是หนึ่งมัดหนึ่งมัด这个量词叫หนึ่งมัดหนึ่งมัดหนึ่งมัดมัด มัด มัดดัดแปลงดัดแปลง这个ดัดดออะดอดัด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 是弄弯曲แปลง它是改变ปลอแองอแปลงปลอแองอแปลง这个发音แปลง的时候要嘴巴大大发音แปลง的时候要嘴巴大大哈，因为它是ปลอ要同时发音ดัดแปลงดัดแปลง它就是修改改作或是变化的叫做ดัดแปลงดัดแปลงทำเป็น ทำเป็น ทออำทำ这个ทำ它是做做事情的做เป็น它是会ทำเป็นทำเป็น它有三个意思哈，会做或是做成或是假装ทำเป็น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 อาหารอาหาร是食物อาหาร食物อาหาร食物อาหารหลายอย่าง อาหารหลายอย่าง很多食物很多食物หลายหลาย这个หลาย要发长音哈，要发长音หลายหลาย它是许多หลายหลายหลายอย่าง它是种或是样式อย่าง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 อาหารหลายอย่างอาหารหลายอย่างอาหารหลายอย่าง它就是很多食物多种食物อาหารหลายอย่างสนใจ สนใจ兴趣สนใจ兴趣สนใจ兴趣น่าสนใจน่าสนใจ这个น่านออานาเอกหน้านออานาเอกหน้าน่าสนใจ让人有兴趣让人有兴趣น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจฉันสนใจฉันสนใจฉัน是我ฉันสนใจ我有兴趣ฉันสนใจ我有兴趣มากเลยมากเลยมาก它是很多มาก是很多มากเลยเลย放在มาก的后面它是真的它是真的意思哈มากเลย真的或是很多真的或是很多มากเลยมากเลยฉันสนใจมากเลยฉันสนใจมากเลย我真的很有兴趣ฉันสนใจมากเลยฉันสนใจมากเลยวิธีทำวิธีทำ它是制作的方法วิธีทำ制作的方法เดี๋ยวเดี๋ยว这个发音เดี๋ยวดอเอียวอเดียวจัตวาเดี๋ยวดอเอียวอเดียวจัตวาเดี๋ยวเดี๋ยว它是等一下เดี๋ยว是等一下เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกลับ这个กลับ它我们发音的时候要发音嘴巴扁扁，因为กอไก่กับลอลิง要同时发音，然后啊要写在ลอลิง的上面。กลออะบอกลับกลออะบอกลับ发音的时候舌头在上面哈，扁嘴巴扁扁กลับกลับกลับ一是回，二是翻转กลับกลับกลับไปกลับไปไป是去กลับไป回去กลับมา กลับมามา是来กลับมา回来กลับมา回来กลับไปกลับมา กลับไปกลับมา回去跟回来它就是反反复复的意思กลับไปกลับมา กลับไปกลับมา反反复复ลองลอง这个ลองลอลิง用ลอลิงค่ะลอองอลองลอง它是试试我们要试做什么东西就把动词放在ลอง的后面ลองลองทำลองทำ试做ลองทำดู试做看看ลองทำดูลองทำดูลองทำดู试做看看ลองทำดูน่าอร่อยน่าอร่อยน่า它是让人อร่อย是好吃น่าอร่อย它就是让人觉得好吃它就是让人想吃或是好像好吃น่าอร่อยน่าอร่อยน่าอร่อย这个ออ่าง要发啊，然后รอเรือ要卷舌รออยรอยเอกร่อยน่าอร่อยน่าอร่อย好像好吃或是让人想吃น่าอร่อยเอาไปฝากเอาไปฝากเอา是要在这边เอา它是拿ไป是去拿去ฝากฝากฝออากอฝากฝาก是这一句它是ฝาก是去送人เอาไปฝากเอาไปฝาก意思就是拿东西去送人เอาไปฝากเอาไปฝาก拿东西去送人เอาไปฝากเอาไปฝากบทสนทนาบทสนทนา会话คนไทยคนไทย泰国人คน是人ไทย是泰国คนไทยคนไทย泰国人คนไทย泰国人เอากล้วยมาเอากล้วยมาเอา是拿กล้วย是蕉มา是来เอากล้วยมา拿蕉来ดัดแปลงดัดแปลง是做变化คนไทยเอากล้วยมาดัดแปลงคนไทยเอากล้วยมาดัดแปลง泰国人拿蕉来做变化คนไทยเอากล้วยมาดัดแปลงคนไทยเอากล้วยมาดัดแปลงทำเป็น做成或是会做ทำเป็นอาหาร做成食物ทำเป็นอาหารหลายอย่างค่ะทำเป็นอาหารหลายอย่างค่ะทำเป็นอาหารหลายอย่างค่ะ做成食物很多意思就是做成很多食物ทำเป็นอาหารหลายอย่างค่ะทำเป็นอาหารหลายอย่างค่ะคนไทยเอากล้วยมาดัดแปลง泰国人拿蕉来做变化คนไทยเอากล้วยมาดัดแปลงทำเป็นอาหารหลายอย่างค่ะ做成很多食物ทำเป็นอาหารหลายอย่างค่ะคนไทยเอากล้วยมาดัดแปลงทำเป็นอาหารหลายอย่างค่ะ泰国人拿蕉来做变化做成很多食物意思就是泰国人拿蕉做成很多食物คนไทยเอากล้วยมาดัดแปลงทำเป็นอาหารหลายอย่างค่ะคนไทยเอากล้วยมาดัดแปลงทำเป็นอาหารหลายอย่างค่ะผมสนใจ我有兴趣ผมสนใจข้าวเม่าทอดข้าวเม่าทอด炸薄青米包蛋蕉ผมสนใจข้าวเม่าทอดมากเลยมากเลย是真的我有兴趣炸薄青米包蛋蕉真的意思就是说我对炸薄青米包蛋蕉真有趣ผมสนใจข้าวเม่าทอดมากเลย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 แอบแอบอแอบอแอบแอบ它是偷偷或者偷藏的，不是偷东西的意思哈，这个是偷偷或是躲藏起来不给人家看的แอบแอบแอบลองทานลอง它是试ทาน是吃这个ทาน它是吃比较有礼貌แอบลองทาน偷试吃แอบลองทานไปแล้วครับไป是去แล้ว这个意思是说我做做事了的意思แอบลองทานไปแล้วครับแอบลองทานไปแล้วครับ意思是偷偷试吃去了就是以偷藏了以偷试吃了意思是以偷试吃了就是以偷藏了แอบลองทานไปแล้วครับแอบลองทานไปแล้วครับแอบลองทานไป แล้วครับ已偷尝了แอบลองทานไปแล้วครับแอบลองทานไปแล้วครับผมสนใจข้าวเม่าทอดมากเลยแอบลองทานไปแล้วครับผมสนใจข้าวเม่าทอดมากเลยแอบลองทานไปแล้วครับ我对炸薄青米包蛋蕉真有趣已偷尝了ผมสนใจข้าวเม่าทอดมากเลยแอบลองทานไปแล้วครับผมสนใจข้าวเม่าทอดมากเลยแอบลองทานไปแล้วครับผมสนใจข้าวเม่าทอดมากเลยแอบลองทานไปแล้วครับฉันสนใจ我有趣ฉันสนใจ我有趣ฉันสนใจวิธีทำวิธีทำ是做事的方法做事的方法วิธีทำ我对做事的方法有兴趣ฉันสนใจวิธีทำกล้วยบวชชีวิธีทำกล้วยบวชชีวิธีทำกล้วยบวชชี它就是芭蕉椰奶的做法ฉันสนใจวิธีทำกล้วยบวชชี我对芭蕉椰奶的做法有兴趣มากเลย真的มากเลย真的意思就是我对芭蕉椰奶的做法真有趣ฉันสนใจวิธีทำกล้วยบวชชีมากเลยฉันสนใจวิธีทำกล้วยบวชชีมากเลยฉันสนใจวิธีทำกล้วยบวชชีมากเลยเดี๋ยว等一下เดี๋ยวต้องกลับไปต้องต้อง它是必要ต้อง是必要กลับไป是回去เดี๋ยวต้องกลับไป等一下要回去ลองทำดูบ้างลองทำดูบ้างลองทำดู它是试做看看บ้าง它是有一下บ้าง它是一下เดี๋ยวต้องกลับไปลองทำดูบ้าง等一下要回去试做看看意思就是等一下回去试做看看เดี๋ยวต้องกลับไปลองทำดูบ้างเดี๋ยวต้องกลับไป ลองทำดูบ้าง เดี๋ยวต้องกลับไปลองทำดูบ้าง ฉันสนใจวิธีทำกล้วยบวชชีมากเลย我对芭蕉椰奶的做法真有趣。ฉันสนใจวิธีทำกล้วยบวชชีมากเลย เดี๋ยวต้องกลับไปลองทำดูบ้าง等一下回去试做看看。ฉันสนใจวิธีทำกล้วยบวชชีมากเลย เดี๋ยวต้องกลับไปลองทำดูบ้าง ฉันสนใจวิธีทำกล้วยบวชชีมากเลย เดี๋ยวต้องกลับไปลองทำดูบ้าง ฉันสนใจวิธีทำกล้วยบวชชีมากเลย เดี๋ยวต้องกลับไปลองทำดูบ้าง我对芭蕉椰奶的做法真有趣，等一下回去试做看看。ฉันสนใจวิธีทำกล้วยบวชชีมากเลย เดี๋ยวต้องกลับไปลองทำดูบ้าง ข้าวต้มมัด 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 糯米包芭蕉ก็ดูน่าอร่อยนะครับ ก็ดูน่าอร่อยนะครับ ก็它是也ดูดู是看ก็ดู也看น่าอร่อย像很好吃นะครับ它是比较委婉的结语。ข้าวต้มมัด ก็ดูน่าอร่อยนะครับ ข้าวต้มมัด ก็ดูน่าอร่อยนะครับ ข้าวต้มมัดก็ดูน่าอร่อยนะครับ糯米包芭蕉也看像很好吃。ข้าวต้มมัดก็ดูน่าอร่อยนะครับ อยากเอาไปฝาก อยาก是想เอาไปฝาก拿去送人家，在这边它是像带给，像带给อยากเอาไปฝากคนที่บ้าน家里的人คนที่บ้าน家里的人สักสองมัด两组两组สักสองมัด两组在这边สักสองมัด就是两组而已。想带给家里的人两组อยากเอาไปฝากคนที่บ้านสักสองมัด意思是想带两组给家里的人。
อยากเอาไปฝากคนที่บ้านสักสองมัด อยากเอาไปฝากคนที่บ้านสักสองมัด这一句如果我们是没有数字，สักสัก跟มัด之间没有数字，它就是一的意思。สักมัด อยากเอาไปฝากคนที่บ้านสักมัด如果在สัก跟มัด之间没有数字，这个它是一，สักมัด就是一组。อยากเอาไปฝากคนที่บ้านสักมัด อยากเอาไปฝากคนที่บ้านสักมัด意思是想带一组给家里的人。อยากเอาไปฝากคนที่บ้านสักสองมัด อยากเอาไปฝากคนที่บ้านสักสองมัด อยากเอาไปฝากคนที่บ้านสักสองมัด想带两组给家里的人อยากเอาไปฝากคนที่บ้านสักสองมัด ข้าวต้มมัดก็ดูน่าอร่อยนะครับ ข้าวต้มมัดก็ดูน่าอร่อยนะครับ糯米包芭蕉看来好像很好吃ข้าวต้มมัดก็ดูน่าอร่อยนะครับ อยากเอาไปฝากคนที่บ้านสักสองมัด อยากเอาไปฝากคนที่บ้านสักสองมัด想带两组给家里的人ข้าวต้มมัดก็ดูน่าอร่อยนะครับ อยากเอาไปฝากคนที่บ้านสักสองมัด ข้าวต้มมัดก็ดูน่าอร่อยนะครับ อยากเอาไปฝากคนที่บ้านสักสองมัด ข้าวต้มมัดก็ดูน่าอร่อยนะครับ อยากเอาไปฝากคนที่บ้านสักสองมัด糯米包芭蕉看来好像很好吃想带两组给家里的人ข้าวต้มมัดก็ดูน่าอร่อยนะครับ อยากเอาไปฝากคนที่บ้านสักสองมัด ขอจบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ先到此结束โปรดติดตามตอนต่อไป请继续内容ในคลิปหน้านะคะ再下一次影片哦ขอจบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ โปรดติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ 再见。